ครัวเตยหอมสวัสดีครับ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือ ผัดพริกอ่อนหมู เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีที่ครัวเตยหอมครับขายได้ทุกวันครับลูกค้าสั่งตลอดครับสำหรับเมนูนี้ทำง่ายครับทำได้ไม่ยากครับและที่สำคัญไม่เผ็ดครับทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ วันนี้ผมจะทำสำหรับจัดเสิร์ฟหนึ่งจานครับราคาที่ร้านขายห้าสิบบาทครับ ผัดพริกอ่อนหมูหมักของเรามีส่วนผสมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับทุบกระเทียมรอได้เลยครับประมาณสองกลีบครับ อันดับต่อมาครับพริกชี้ฟ้าเขียวและพริกชี้ฟ้าแดงครับประมาณอย่างละสองเม็ดครับ สำหรับอันดับต่อมาครับหอมใหญ่ครับประมาณครึ่งหัวครับ และสุดท้ายครับต้นหอมครับประมาณสองต้นครับหั่นเป็นท่อนไว้รอได้เลยครับยาวประมาณนิ้วครึ่งวัตถุดิบของเราจะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ใช้หมูหมักประมาณห้าสิบกรัมครับขั้นตอนต่อไปเปิดไฟตั้งกระทะรอได้เลยครับใส่น้ำมันพืชประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่กระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับเจียวกระเทียมให้หอมครับจากนั้นก็ใส่หมูของเราลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับหลังจากนั้นค่อยใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลย ผ่านไปสัก สองถึงสาม นาทีครับใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลยครับไม่ต้องรอให้หมูสุกนะครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเสร็จแล้วเราค่อยมาปรุงกัน อันดับแรกครับซอสหอยนางรมประมาณสองช้อนโต๊ะครับ อันดับต่อมาครับน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาครับและซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีครับใส่น้ำซุปได้เล็กน้อย พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับอันดับสุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับประมาณหนึ่งนาทีก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผัดพริกอ่อนหมูหมักของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆครับขายได้ทุกวันครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ